ทุกคนดูนี่บัวกระด้งหรือบัวถาดนะจ๊ะทุกคนเราได้ F ต้นกล้าบัวกระด้งหรือบัวถาดมาจากเพจเพจหนึ่งนะจ๊ะทุกคนในราคาหลักร้อยสามใบแดงมีทอนนะจ๊ะทุกคน <laughs> ทุกคนดูสิต้นกล้าน่ารักมาก <laughs> เริ่มขั้นตอนการปลูกนะจ๊ะทุกคนเราก็จะไปซื้อถังถังดำถังหนึ่งแบบนี้แหละถังน้ำเอามาใส่ดินนะจ๊ะในในคู่มือเขาบอกว่าดินดินเป็นดินก้นบ่อนะเราไม่มีก้นบ่อเราดินดินในกระสอบแทนนะจ๊ะทุกคนที่ตาประวิตรเอามาจากดงมาจากโคกนู่นแหละจ๊ะทุกคนนี่เราจะอนุบาลต้นบัวกระด้งไว้ตรงใต้ต้นมักมี่นี่แหละทุกคนเขาบอกว่าให้อยู่ในร่มนะจ๊ะทุกคนนี่ยังค้ากองอยู่เลย เราเพิ่งเอฟมาถ้าเราไม่ปลูกตอนนี้มันจะตุยนะจ๊ะทุกคนต้นกล้าบัวกระด้งมันจะตุยเลยทีเดียว ค่อยๆเอาออกมาจ้ะทุกคนเผื่อ <laughs> ก้านเขาหักเราก็จะไม่มีโชว์ค่อยๆเอาก้านมันมาออกมาก่อน ทุกคนร้านเขาทำดีมากนะจ๊ะทุกคนแพ็กเกจทุกอย่างกันกระแทกทุกอย่างนะคะเพราะว่ามันเป็นต้นไม้เนาะถ้าไม่แพ็คดีๆอาจจะเกิดทำให้ข้าวของเสียหายเขาเรียกอะไรอ่ะก้านของใบบัวอาจจะหักได้นะจ๊ะทุกคนอันนี้ เขาเอาต้นกล้าปลูกในดินเหนียวแล้วนำส่งแบบนี้นะคะ ทุกคนดูสิกว่าเราจะดึงออกมาได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าเราต้องทนุถนอมใบและก้านของมันไว้ <laughs> แปลกดีนะทุกคนไม่แปลกหรอกเราไม่เคยเห็นเราเลยคิดว่ามันแปลกโอ้ยสัวสีออกออกได้ได้แต่เราก็ออกมาอย่างปลอดภัยนี่ไง <laughs> ออกมาทั้งยวงแบบนี้เลยทุกคนเป็นยังไงล่ะ ดูหน้าตาก็สวยดีนะทุกคนหน้าตาแปลกดี นี่เราต้องเอานะถุงพลาสติกออกจากรากบัวก่อนนะจ๊ะทุกคนเพราะว่ารากบัวห่อด้วยกระดาษอีกรอบนึงนะจ๊ะทุกคนนี่นี่กว่าจะทำเสร็จอันนี้ต้องทนุถนอมมากเลยทีเดียวเพราะเราไม่เคยปลูกเนาะทุกคนดู <laughs> เราก็แบบทนุถนอมจริงๆ <laughs> ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรอยากให้เขาเกิด <laughs> ค่อยๆแกะค่อยๆแกะกระดาษออกนะจ๊ะทุกคน เราต้องใจเย็นๆนะทุกคนเพราะเราไม่เคยทำ <laughs> มีแบบว่าพิสูจน์ด้วย มีการดมทุกคนว่ารากมันเน่าหรือเปล่า <laughs> ทุกคนดูหน้าส้มสีตลกดีเนาะ <laughs> นี่ทุกคนแบบทำแบบว่าโอ้โหค่อยๆทำจริงๆนะ <laughs> เอากระดาษออกก่อนเผื่อมันไปกระทบต่อการเจริญเติบโตของเขาเราปลูกบัวกระด้งหรือบัวถาด เราก็อยากให้มันเจริญเติบโตนะทุกคนนี่ต้นกาน่ารักไหมล่ะ <laughs> ใบเป็นถาดแล้วทุกคนดูดูว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดนี่ ในขั้นตอนการปลูกนะจ๊ะทุกคนเขาบอกว่าให้เอาให้นำดินใส่ก้นถังนะคะ หนาประมาณ ยี่สิบ เซน ยี่สิบห้า เซนแล้วแต่เราสะดวกนะคะ แล้วก็เอาต้นกล้าไปฝังไว้ในดินในถังที่เราจะอนุบาลบัวกระด้งไว้นะจ๊ะทุกคน แล้วก็เติมน้ำให้ท่วมใบบัวนิดนึงให้บัวปริ่มน้ำก็อนุบาลไว้แบบนี้จ้ะทุกคน แล้วเราก็มาตรวจสอบมาตรวจเช็คทุกวันว่าบัวของเราก้านมันจะยืด เราก็เติมน้ำไปเรื่อยๆ บัวก็จะค่อยๆยาวเนาะก้านบัวจะค่อยๆยาว หลังจากประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นี่แหละทุกคนถ้าอ่านไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าใครมีข้อมูลก็มาบอกด้วยนะ เพราะว่าเราต้องรอให้ต้นกล้าของบัวของเราเนี่ยแข็งแรงก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าเอาลงไปปลูกที่บ่อที่สระน้ำตอนเนี้ยศัตรูพืชวัชพืชที่เป็นศัตรูของบัวกระด้งของเราก็คือน้องหอยน้องปลาอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวต้นกล้าบัวของเราจะไม่รอดเราเราจะได้ไปเอฟใหม่ไม่ดีนะจ๊ะทุกคน ในใจเราก็หวังลึกๆว่ามันจะรอดนะจ๊ะทุกคน เป็นไงล่ะเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วของเราเห็นไหมอันนี้น้ำกำลังไปไล่อากาศจากในดินมานะคะโฟดบัวบัวอยู่นะเห็นบ่ฟองอากาศออกมาเต็มเลย วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนรอดูตอนต่อไปเด้อจ้าบ๊ายบาย